นักวิจัยมนุษย์ต่างดาว มั่นใจว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง และวางกรอบ 25 ปีที่จะพบกับพวกเขา โดยประเมินจากเครื่องมือ และเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบัน และพัฒนาขึ้นในอนาคต แต่นักล่า UFO มั่นใจว่า พวกมนุษย์ต่างดาวอยู่ที่นี่บนโลกของเราแล้ว แต่ไม่ใช่การที่เราค้นพบพวกเขา แต่เป็นพวกเขาต่างหากที่ค้นพบพวกเรา ซึ่งพวกเขาได้มาเยือนเราตั้งแต่เริ่มประวัติศาสตร์ของมนุษย์ และในตอนนี้พวกมนุษย์ต่างดาวกำลังสอดแนมประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของมนุษย์อีกครั้ง คือความขัดแย้งสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ยูเครนอ้างว่า พวกเขาพบเห็นจานบินลึกลับแทบทุกแห่งในยูเครน และมั่นใจว่าวัตถุบินลึกลับเหล่านั้นไม่ใช่เครื่องบินสอดแนมของรัสเซีย มนุษย์ต่างดาวจะถูกค้นพบในอีก 25 ปีข้างหน้า ตามที่นักวิจัย UFO และมนุษย์ต่างดาวกำหนดกรอบไว้ล่วงหน้า แต่ดร.ซาชา เครนส์กำลังพัฒนากล้องโทรทัศน์ขั้นสูงที่สามารถสังเกตดาวเคราะห์ขนาดเล็กที่มีลักษณะคล้ายโลกได้โดยตรง เป็นการเปิดประตูสู่การค้นพบสิ่งมีชีวิต หรือแม้แต่อารยธรรมเหมือนกับมนุษย์ ชีวิตของมนุษย์ต่างดาวจะถูกค้นพบในอีก 25 ปี ตามกรอบที่นักวิจัยมนุษย์ต่างดาวและนักวิทยาศาสตร์กำหนดไว้ล่วงหน้า ดร.ซาชา เควนส์กล่าวว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของนักวิทยาศาสตร์ที่กำหนดกรอบเวลา 25 ปีที่เขากำหนดขึ้นสำหรับการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกระบบสุริยะนั้นไม่สมจริงอาจคลาดเคลื่อนไป นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์กล่าวว่ายังไม่มีการรับประกันความสำเร็จ แต่เราจะเรียนรู้สิ่งอื่นๆระหว่างทาง เขากล่าวว่ากล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์รุ่นใหม่ล่าสุดได้ให้ภาพพิเศษของดาวเคราะห์ก๊าซขนาดยักษ์นอกระบบสุริยะของเราอยู่แล้ว แต่ทีมของดร.เครนส์ที่สถาบัน ETH Zurich ของสวิตเซอร์แลนด์กำลังทำงานเกี่ยวกับเครื่องมือสำหรับกล้องโทรทัศน์ตัวใหม่ที่จะสามารถโฟกัสไปที่ดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กกว่าคล้ายโลกได้ เขากล่าวเสริมว่าเป้าหมายหลักของเครื่องมือนี้คือการถ่ายภาพแรกของดาวเคราะห์ภาคพื้นดินที่อาจคล้ายกับโลกรอบดาวฤกษ์ดวงหนึ่งที่อยู่ใกล้ที่สุด แต่วิสัยทัศน์ระยะยาวของเราคือการกระทำเช่นนั้น ไม่เพียงแต่สำหรับดาวไม่กี่ดวงเท่านั้น แต่สำหรับหลายสิบดวง เพื่อตรวจสอบชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบหลายสิบดวง ที่เราสงสัยว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เขายกย่องการปล่อยภาพเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน ซึ่งเป็นภาพแรกโดยตรงของดาวเคราะห์นอกระบบที่ถ่ายได้โดยกล้องโทรทัศน์เจมส์เวบบ์ ดาวเคราะห์นอกระบบยักษ์ก๊าซ HIP 65426 เป็นดาวเคราะห์ที่มีระบบพิเศษมาก เขากล่าวเสริม นี่คือสิ่งที่กล้องเจมส์เวบบ์สามารถทำได้ในแง่การถ่ายภาพของดาวเคราะห์ แต่เขาบอกว่ามันไม่สามารถส่องไปถึงดาวเคราะห์ดวงเล็ก โดยกล่าวว่ากล้องเจมส์เวบบ์ไม่มีพลังเพียงพอที่จะทำเช่นนั้น คำกล่าวอ้างของดร.เควนส์เป็นไปตามคำทำนายของจิมกรีน อดีตหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของนาซาที่กล่าวว่าเราจะต้องเผชิญหน้ากันอย่างใกล้ชิดกับมนุษย์ต่างดาวภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า บางคนเชื่อว่าการเผชิญหน้าครั้งแรกของเรากับมนุษย์ต่างดาวได้เกิดขึ้นแล้ว ชอนไรเดอร์ ซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งที่มั่นใจว่าเราได้พบกับมนุษย์ต่างดาวบนโลกของเราแล้ว ชอนไรเดอร์ ซึ่งเป็นนักดนตรีชื่อดัง Star Black Grab เชื่อว่า มนุษย์ต่างดาวไม่เพียงแต่มาเยี่ยมเราเป็นประจำในทุกวันนี้ แต่ยังมาเยือนตลอดประวัติศาสตร์อีกด้วย และเขาบอกกับผู้สื่อข่าวว่า เขาคิดว่ามนุษย์ถูกดัดแปลงพันธุกรรมโดยผู้มาเยี่ยมชมเหล่านี้ ที่มาจากนอกโลก ชอนได้เห็นแสงประหลาดบนท้องฟ้าหลายต่อหลายครั้งในชีวิตของเขา ในขณะที่เขายอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีชื่อเสียง การพบเห็นของเขาทำให้เขามีชื่อเสียงในโลกของดนตรีด้วย แต่เขายืนยันว่าเขารู้สึกเฉยๆและไม่ได้คาดหวังในการพบเห็น UFO ครั้งแรก เขาไม่เคยพยายามทำอะไรที่เปลี่ยนความคิดมากไปกว่าการพบเห็นและการเผชิญหน้า ซึ่งมันทำให้เปลี่ยนชีวิตของเขาตั้งแต่การเผชิญหน้าในครั้งแรก และเขาไม่ได้พยายามทำอะไรที่เกินไปกว่าการพบเห็น ความจริง UFO และมนุษย์ต่างดาวอาจมาเยือนเราตั้งแต่ในอดีต และยังมีหลักฐานการมาเยือนในปัจจุบันด้วย ล่าสุด UFO กำลังสอดแนมความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน ซึ่งกล่าวอ้างโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวยูเครน นักวิทยาศาสตร์ที่มุ่งความสนใจไปที่ท้องฟ้าในยูเครนอ้างว่าพวกเขาได้เห็นวัตถุจำนวนหนึ่งที่ไม่สามารถระบุได้ พวกมันเคลื่อนที่เร็วมากจนแทบไม่สามารถมองเห็นหรือสามารถถ่ายภาพของพวกมันได้ พวกเขาเชื่อว่า UFO กำลังสอดแนมความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน นักวิทยาศาสตร์ชาวยูเครนกล่าว นักวิจัยที่เฝ้าติดตามท้องฟ้าเหนือประเทศยูเครนได้รายงานการพบเห็นวัตถุลึกลับที่พวกเขาไม่สามารถระบุได้ และพวกเขาเชื่อว่าไม่ได้เป็นของรัสเซีย พวกเขาบอกว่ายานเคลื่อนที่เร็วมากด้วยความเร็วสูงสุด 15 กิโลเมตรต่อวินาที จนแทบจะมองไม่เห็นหรือจับภาพบนแผ่นฟิล์มได้เลย เจ้าหน้าที่ของยูเครนได้สั่งให้สถานีตรวจสอบดาวตก2แห่งเพื่อสังเกตการ UFO ซึ่งนักวิจัยกล่าวว่าพบมันแทบทุกหนทุกแห่ง พวกเขาได้บันทึกวัตถุ2ประเภทที่แตกต่างกัน พวกเขาเรียกมันว่าภูตผีดำ ซึ่งดูเหมือนจะดูดซับรังสีจากจักรวาลที่ส่องแสง มันสว่างกว่าพื้นหลังของท้องฟ้า การค้นพบนี้ปรากฏอยู่ในรายงานการวิจัยที่ตีพิมพ์โดยหอสังเกตการดาราศาสตร์หลักของยูเครนในกรุงเคียฟ ร่วมกับสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติของประเทศยูเครน การเปิดเผยดังกล่าวมีขึ้นในขณะที่ผู้สอบสวนของสหรัฐสอบสวนการพบเห็น UFO 144 ครั้งในการเผชิญหน้ากับนักบินของกองทัพอากาศ เพนตากอนสั่งให้มีการสอบสวนเพื่อพิจารณาว่ายานลึกลับที่ไม่ปรากฏชื่อดังกล่าวอาจเป็นอาวุธใหม่ที่คิดค้นโดยประเทศรัสเซียซึ่งเป็นศัตรูหรือไม่ แต่ผู้เห็นเหตุการณ์ส่วนใหญ่กล่าวว่ามันเคลื่อนที่ได้เร็วเกินไปที่จะเป็นผลมาจากเทคโนโลยีของมนุษย์ที่พวกเขารู้จัก ซึ่งมันตรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุลึกลับที่มาปรากฏตัวบนยูเครนในขณะนี้ ยานลึกลับที่คล้ายกันได้ปรากฏตัวขึ้นในยูเครนที่ถูกปิดล้อมโดยรัสเซีย เราเห็นพวกมันทุกที่รายงานวิจัยกล่าว เราสังเกตเห็นวัตถุจำนวนมากที่มีลักษณะไม่ชัดเจน โดยมันไม่ใช่ลักษณะเครื่องบินของรัสเซีย ในรายงานที่เขียนปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่ปรากฏชื่อ Observation of Events รายงานการพบเห็นที่หอดูดาวในเคียฟและวินนาลิกาที่อยู่ห่างออกไป 75 ไมล์ นักวิจัยกล่าวว่า พวกเขาต้องปรับแต่งความเร็วชัตเตอร์ อัตราเฟรม และช่วงไดนามิกของอุปกรณ์ เพื่อให้สามารถจับภาพการเคลื่อนไหวของวัตถุบินลึกลับดังกล่าว เราต้องพัฒนาเทคนิคการสังเกตพิเศษ โดยคำนึงถึงความเร็วสูงสุดของวัตถุที่สังเกตได้ พวกเขากล่าว วัตถุบินลึกลับที่พวกเขาสังเกตเห็น มันอยู่ในชั้นบรรยากาศโทโทสเฟียร์ในระยะทางไม่เกิน 10-12 กิโลเมตรจากพื้นดิน เราประเมินขนาดของพวกมันว่ามันมีขนาดตั้งแต่ 3 เมตรถึง 12 เมตร และความเร็วสูงสุดของมันคือ 15 กิโลเมตรต่อวินาที และค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ใช่ของรัสเซีย นักวิจัยกล่าว วัตถุบินลึกลับดังกล่าว มีมาทั้งแบบเดี่ยว แบบกลุ่ม และฝูงบินของพวกมันถูกตรวจพบ ในขณะที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วตั้งแต่ 3-15 กิโลเมตรต่อวินาที นักวิจัยยืนยันว่าธรรมชาติของยานบินเหล่านั้นไม่ชัดเจน และไม่เหมือนกับเครื่องบินของรัสเซีย บอริส เซลเยฟ หัวหน้าทีมวิจัยในรายงานฉบับนี้ ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นต่อเว็บไซต์ข่าวออนไลน์ Vice News โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ